สวัสดีครับนี่คือทีวี 360 องศาเที่ยงวันทันเหตุการณ์กับผมธนินวัฒน์พัฒนาวีรคุณนะครับวันนี้เรามาดูนะครับมาดูช่วงเวลาคลายความกังวลฝนหนักของคนภาคตะวันออกและภาคใต้ครับ หลังจากตอนล่างของประเทศเจอกับร่องมรสุมหรือร่องฝนเลื่อนไปพาดผ่านตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมาจึงอ่วมฝนหนักทีเดียวนะครับทีวี 360 องศาติดตามตรวจสอบพบสัญญาณจากนี้จะเป็นช่วงเวลาพักฝนหนักของคุณผู้ชมทางภาคใต้และภาคตะวันออก 2 วันนะครับจากกราฟิกข้อมูลอากาศข้อมูลข่าว 3 ขณะนี้ครับยังมีร่องมรสุมหรือร่องฝนพาดผ่านอยู่ในบริเวณภาคใต้ตอนบนนะครับแนวร่องภาคใต้อยู่เหนือท้องฟ้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองสุราษฎร์ส่วนภาคตะวันออกนั้นอยู่เหนือท้องฟ้าจังหวัดตราดครับถ้าลักษณะอากาศเป็นแบบเมื่อหลายวันก่อนร่องอยู่แบบนี้บริเวณใต้แนวร่องนั้นจะเสี่ยงอันตรายจากฝนตกหนักมากทีเดียวเลยนะครับแต่วันนี้ครับก้อนกลมๆทางด้านซ้ายมือนี่คือพายุไซโคลนฮุดฮุดเคลื่อนตัวไปทางซ้ายเข้าหาประเทศอินเดียและทางขวามือก็คือพายุไต้ฝุ่นหว่องฟงนะครับเคลื่อนไปทางตะวันตกเฉียงเหนือพายุทั้งสองนี้มีอิทธิพลต่อการดึงลมที่พัดปกคลุมอยู่ในประเทศไทยเข้าไปหาตัวเองครับทำให้ความแข็งแรงของแนวร่องมรสุมที่ภาคใต้นั้นจึงลดลงไปด้วยแบบนี้พี่น้องภาคใต้และภาคตะวันออกสบายใจได้นะครับนางสาวสุรางคณาจงสวัสดิ์นักอุตุนิยมวิทยากรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าท้องฟ้าภาคใต้และภาคตะวันออกตอนกลางวันนั้นจะเป็นฟ้าเปิดครับแต่ตกเย็นจะยังมีโอกาสมีฝนตกจนถึงค่ำได้ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมน้ำหลากในจังหวัดพังงาและเพชรบุรีฝนในระยะ2วันนี้จะไม่ซ้ำเติมปัญหาที่เกิดขึ้นและสถานการณ์ก็จะดีขึ้นด้วยนะครับประเด็นต่อมาก็คือทำไมได้พักยกแค่2วันก็เพราะว่าเดี๋ยววันเสาร์ครับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากจีนจะลงมาอีกนะครับจะทำให้แนวร่องมรสุมที่ภาคใต้นั้นมีกำลังแรงขึ้นทำให้ช่วง 11-14 ตุลาคมภาคใต้ภาคเดียวจะมีความเสี่ยงมีฝนตกหนักได้อีกนะครับและที่น่าจับตาก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำรูปตัว L ที่อยู่ใต้ชื่อฟิลิปปินส์เนี่ยครับตอนนี้อยู่ในทะเลจีนใต้นะครับลูกทางขวามือเนี่ยครับว่าจะมีโอกาสพัฒนาเป็นพายุได้หรือไม่ถ้าใช่แล้วก็จะเพิ่มความเสี่ยงเป็นพายุเข้าภาคใต้ตามแนวร่องมรสุมได้ด้วยขอให้คุณผู้ชมชาวใต้เตรียมตัวรับมือกันอีกครั้งด้วยนะครับ ส่วนลักษณะอากาศในตอนบนนั้นเป็นอย่างไรเราจะมาติดตามกันต่อครับ ตอนนี้ครับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจีนปกคลุมอยู่เหนืออีสานด้วยกำลังอ่อนนะครับทำให้พรุ่งนี้เหนืออีสานจะยังมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้าได้อีกส่วนฝนจะมีได้เล็กน้อยในตอนล่างของทั้งสองภาคครับแต่ภาคกลางตอนล่างซึ่งมีกรุงเทพและปริมณฑลอยู่ด้วยและก็ภาคตะวันออกนะครับวันนี้ยังมีความเสี่ยงเรื่องฝน 70% ของพื้นที่กรุงเทพวันนี้เสี่ยงฝนตกหนักตั้งแต่1ทุ่มเริ่มที่ฝั่งธนก่อนนะครับจากนั้น4ทุ่มฝนจะหนักเพิ่มเน้นๆกรุงเทพตะวันออกได้นอนหลับอากาศเย็นสบายกันนะครับชาวกรุง เรามาตามกันต่อในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้เลยนะครับเพราะนี่คือ ทีวี 360 องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน